สวัสดีทุกคนทุกท่านครับวันนี้พาทุกคนได้มาดูบ้านสุดหรูครับบ้านโมเดิร์นโอ้โหเป็นอะไรที่แบบหรูหรามากเลยครับบ้านหลังนี้อยู่ที่ 1,380,000 บาท3ห้องนอนครับ1ห้อง2ห้องน้ำ1ห้องครัว นี่ครับตามที่เห็น ด้านหน้าระเบียงด้านหน้าแล้วก็ห้องเก็บของอีกสุดยอดมากเลยครับแล้วก็บ้านหลังนี้เป็นอะไรที่แบบ ข้างในนี้หรูหราผมเห็นแล้วแบบ ยินดีที่จะนำเสนอนะครับอยากจะให้หลายๆคนได้ดูเป็นแบบอย่างครับอันนี้คือบริเวณด้านข้างครับ จากด้านหน้าถึงด้านหลังนี่คือ18 เมตรครับ นี่ครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัวแล้วก็รายละเอียดรูปแบบการทำบ้านหลังนี้โหผมต้องยอมรับว่าช่างนี่แบบฝีมือมากๆเลยครับพาทุกคนได้มาดูกันสีเทาครับสีเทาตัดกับสีขาวแล้วก็บริเวณตรงนี้เนี่ยจะเป็น1ห้องนอนขนาด 4x4 ทุกห้องครับข้างบนเห็นไหมครับ รูระบายอากาศอะไรต่างๆชัดเจนสวยเหล็กทำนองนี้ไล่มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น นี่ครับเป็นสแตนเลสหรืออลูมิเนียมเจ้าของบ้านเป็นอะไรครับสแตนเลสใช่ไหมพี่เจ้าของบ้านสวัสดีเจ้าของบ้านครับสวัสดีครับสุดยอดครับบ้านหลังนี้เกิดจากการเอาขอแนะนำตัวเองหนะครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่ออาทิตย์ครับ
อาทิตย์พี่อาทิตย์นะครับ บ้านหลังนี้ก็เป็นผลงานของ
ของเสี่ยสุพรรณครับสุพรรณ
เสี่ยสุพรรณ สั่งได้ดังใจเนาะก็ประมาณนี้คุยกันง่ายด้วยและที่สำคัญที่สุด
ดีครับราคาดีครับ
ที่สำคัญที่สุดคือ พี่อาทิตย์นี่คือออกแบบได้สวยด้วยครับตามที่เห็น นี่ครับ 1,380,000 บาทบริเวณด้านหน้า3ห้องนอนครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตด้านข้างอันนี้คือการลงรายละเอียดสวยครับผมเห็นแล้วคือแบบ ไม่ต้องคิดมากครับผมขอ <laughs> อยากได้แบบนี้เลยอันนี้คืออาจจะยังไม่ 100% เท่าไหร่ครับเหลือนิดหน่อยครับข้างบนครับฝ้ารายงานเรียบร้อยครับ นี่ครับอันนี้คือ เป็นกระเบื้องที่เรียกว่าเป็นกระเบื้องลายนี้เลยครับนี่สวยงามมากเลยนะครับ การเก็บรายละเอียดอันนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นแบบนี้ด้านข้างครับยกสูงจากตัวพื้นนี่อยู่ที่ประมาณสัก 1.20 เมตรนะครับ นี่ครับยกสูงขึ้นมาแล้วก็ลำดับชั้นต่างๆท่านก็จะมีศาสตร์ในเรื่องของการที่จะสร้างบ้านด้วยนะครับว่าเทคนิคของท่านคือบันไดอะไรต่างๆมันควรที่จะเดินขึ้นแบบเวียนขวาครับเห็นไหมครับ เราขึ้นก็คือเป็นแบบเข็มนาฬิกาครับบันไดก็จะขึ้นมาอันนี้คือยังไม่เสร็จเรียบร้อยครับเหลือนิดหน่อยครับที่จะมาแก้ไขเพื่อที่จะให้สมบูรณ์นี่ครับ ขึ้นมาลายเห็นไหมครับลายนี้สวยงามเลยครับขั้นบันไดการเก็บงานของช่าง นะครับพอขึ้นมาปุ๊บนะครับพี่อาทิตย์บอกว่าขออนุญาตแนะนำข้อมูลหน่อยพี่อาทิตย์ด้านนี้หน่อยครับ นี่ครับ มันจะไม่ได้เป็นแบบเดียวกันแต่มันจะเป็นพักนิดนึงครับประมาณนี้ นะครับท่านบอกว่า มันก็ควรที่จะแบบเป็นชั้นนิดนึงครับส่วนข้างบนด้านนี้ครับ เป็นระเบียงนั่งครับ นี่เป็นระเบียงนั่งเล่น ด้านนี้ครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโอ้ <laughs> กระเบื้องนี่ลายสวยเลยนะครับ เป็นประมาณนี้ครับ ข้างบนครับเสาบ้านตรงนี้ ลายกระเบื้องขึ้นมาสวยงามเลยนะครับ มุมตรงนี้ท่านเป็นคนออกแบบเองนะครับ แล้วก็ให้ช่างได้ทำตามแบบที่ท่านได้วางไว้ แล้วก็ด้านข้างครับ ด้านข้างบริเวณด้านนี้ หน้าต่างตรงนี้จะเรียกว่าหน้าต่างบานกระทุงนะครับ เป็นกระเบื้องลายครับ ที่เป็นลายคล้ายๆกับ หินนะครับเขาเรียกว่าหินทรายนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ หน้าต่างก็เปิดได้ครับ หน้าต่างก็จะเป็นบานแบบนี้ ในแนวยาวครับ นี่เรียกว่าหน้าต่างบานกระทุง เปิดปิดเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ หูข้างบน นะครับ อันนี้คือข้างในบ้านนะครับ เปิดเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้ เป็น ประตูบานกระจกนะครับ ประตูบานกระจก เปิดเข้าออกได้ แต่ว่าตรงนี้ครับ เป็นบัวสีขาว บัวสีขาวลายเห็นไหมครับ โอเคเลยนะครับ แล้วก็สีตรงนั้นจะเป็นสีเทาตัดกับสีขาวประมาณนี้ นี่ครับระเบียงด้านหน้า โอเคเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้น่าจะอยู่ที่3 คูณ 4นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ช่องนี้3 คูณ 4 เมตรครับระเบียงด้านหน้าโอเคเลยนะครับ ย้อนกลับมาดูบริเวณภายในตัวบ้านครับ โอ้เห็นแล้วรู้สึกแบบนี่แหละครับ บ้านในฝันของหลายๆคนแม้กระทั่งผมก็เหมือนกัน ผมก็อยากจะได้ข้างในบ้านเป็นแบบนี้แหละนะครับ นี่ครับสวยงามมากเลยนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่ามันสุดยอดจริงๆครับ กระเบื้องนะครับ ก็จะเป็นลายนี้ครับ เป็นของแกรเนโตขนาด 60 คูณ 60 ครับ หรูหราจริงๆครับ เดินเข้ามาภายในตัวบ้านเป็นแบบนี้ นี่ครับฝ้าข้างบนนี่เป็นฝ้า2ชั้นครับ แล้วก็จะมีหลอดไฟ โอ้โห สุดจะบรรยายครับ ผ้าม่านอันนี้คือยังไม่ได้รวมนะครับ ผ้าม่านนะครับ ก็จะซื้อมาติดตั้งเองนะครับ ผ้าม่าน อันนี้ท่านก็จะ มีชั้นวางทีวี มีชั้นตู้โชว์นะครับ และที่สำคัญที่สุดผนังครับ ลองดูผนังครับ นี่ผนังส่วนใหญ่เขาจะ ทาสีกันแต่บ้านหลังนี้เอากระเบื้องนะครับ มาปูเป็นผนังนะเพราะว่ามันจะทำความสะอาดได้ง่าย 2 ก็คือกระเบื้องมันจะเย็นอยู่แล้วครับ มันจะทำให้ตัวบ้านเย็นมันจะไม่ร้อนนะครับ พอผมได้อยู่ในบ้านหลังนี้ก็เย็นจริงๆนะครับเป็นแบบนี้ ขนาดห้องตรงนี้จะอยู่ที่4 คูณ 10 เมตรโดยประมาณครับ จากด้านหน้าถึงด้านหลังนะครับ กว้างเลยนะครับ เปิดเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นประมาณนี้ ประตูก็จะเป็นประตูกระจกครับ กระจกเปิดปิดแบบนี้เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เป็นแนวนี้เลยนะครับ ห้อง3ห้องนี้จะอยู่ฝั่งเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องแรกก่อนนะครับ ซึ่งห้องทั้ง3ห้องนี้ก็ขนาดเท่ากันครับ ก็คือ4 คูณ 4 เมตร เราเดินเข้ามาดูข้างในกันครับ เปิดไฟครับ นี่ครับ4 คูณ 4 เมตร เห็นไหมครับ โอ้โห หลอดไฟท่าน โอเคเลยนะครับ ด้านหน้าเห็นไหมครับกระจกบานกระทุ้งทั้ง3บาน ผ้าม่านนะครับด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน ตามที่เห็นครับ โอ้ บ้านหลังนี้อาจจะรีวิวนานหน่อยนะครับแต่ว่าผมมองว่ามันคือบ้านที่มันละเอียดที่สุดแล้วก็แบบสวยงามจริงๆครับนี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นที่ท่านได้ซื้อมาจากเน็ตนะครับแล้วก็มาประกอบเอานะครับเป็นประมาณนี้ โอเคครับห้องแรกผ่านไปครับประตูก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนาโน PVC นะครับซูเปอร์นาโน PVC หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่ครับ UPVC นะครับจำได้แล้ว UPVC เป็นแบบนี้ครับลายก็จะเป็นแบบนี้นะครับลูกบิดอะไรต่างๆนี่ครับ เป็นประมาณนี้ เนี่ยครับห้องแรกนะครับเป็นอย่างนี้เลยครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปครับย้อนกลับมา ห้องที่2ครับ ห้องที่2ก็เหมือนกันครับ4 คูณ 4 เมตรแต่ว่าจะต่างกันตรงที่หน้าต่างก็จะมี ที่เดียวนะครับ นี่ครับห้อง ข้างบนเป็นการตีฝ้าแบบเรียบนะครับไฟนี้จะอยู่ที่มุมห้องนะครับมุมห้องจะไม่ได้อยู่ที่กลางห้องจะอยู่ที่มุมห้องเลยนะครับ สีขาวครับตัดกับสีฟ้า ตามที่เห็นนะครับสีฟ้านี่จะอยู่กำแพงฝั่งด้านนี้ส่วนสีขาวจะอยู่ด้านนี้นะครับหน้าต่างโอ้โหดูหรูนะครับกระเบื้องนะครับก็จะเป็นสีขาวลายนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าลายอะไรแต่ว่าดูแล้วมันโอเคนะครับ แบบนี้เลย เนี่ยครับ ย้อนกลับไปดูฝั่งทางด้านนี้ นี่โอเคนะครับ ต่อไปเราก็จะออกมานะครับเพื่อที่จะ ไปดูอีกห้องนะครับ ทางด้านนู้นครับย้อนกลับมามุมนี้เป็นอะไรที่แบบสวยเลยนะครับหลอดไฟข้างบนครับนี่หลอดไฟข้างบน เป็นการแสงแล้วก็ปล่อยออกมาเป็นกระจายผลึกคริสตัลครับ นี่ครับดูดีมากเลยนะครับ อย่างที่บอกครับว่าผนังกำแพงด้านข้างเนี่ยเขาจะใช้กระเบื้องปูเลยครับไม่ใช้สีในการทา นี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นสบายๆนะครับแล้วก็ ข้างหลังทางด้านนู้นจะเป็นห้องครัวน้องชมพู่น้อยลูกสาวผมครับวันนี้มาเป็นแขก <laughs> เดี๋ยวทีนี้เราไปดูห้องนอนครับ ก่อนนี้เจ้าของท่านไปดูห้องนอน นี่ครับห้องนี้โอ้โหตกแต่งได้สวยครับนี่นะครับหรูจริงๆนะครับ4 คูณ 4 เมตรครับห้องนี้และจะมีห้องน้ำที่อยู่ในตัวด้วยนะครับ นี่ครับข้างบน ท่านก็จะ ใช้กระเบื้องอย่างนี้ครับกระเบื้องนี้ ปูผนังครับแทนที่จะทาสีไม่ใช่นะครับแล้วก็ เวลาที่ท่านมีเตียงนอนท่านก็จะบอกว่าหน้าต่างนี้จะต้องไม่ตรงกับหัวเตียงนอนท่านก็เลยเอาหน้าต่างครับเอาไว้ตรงด้านข้างของเตียงนอนเป็นประมาณนี้ครับเป็นบานกระทุ้งสามารถที่จะเปิดได้ครับ เปิดได้ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างนะครับนี่ครับ ปิดขึ้นมานะครับ แอร์ก็จะอยู่ด้านข้างเวลาติดแอร์ก็จะไม่ได้อยู่บนหัวนอนครับจะให้มันอยู่เวลาลมตกลงมาก็จะไม่ให้ได้โดนเตียงนอนประมาณนั้นแหละนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมุมเล็กๆในการที่จะทำงานนั่นนู่นนี่นะครับเตียงนอนก็จะอยู่ตรงกลางห้องนะครับเป็นแบบนี้ ชอบตรงที่กระเบื้องนะครับกระเบื้องปูเข้าไปแทนที่จะเป็นสีไม่ใช่นะครับอันนี้คือห้องนอน นะครับด้านนู้นก็จะเป็นการทำงานเล็กๆโต๊ะทำงานเล็กๆนะครับมีพัดลมด้วยในกรณีที่ไม่ได้เปิดแอร์นะครับส่วนหลอดไฟครับเห็นไหมฮะ ดูดีมากเลยครับนี่หลอดไฟข้างบนเป็นแบบนี้ครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเคเลยทีเดียวครับต่อไปครับก็จะไปดูห้องน้ำในตัวครับ เปิดเข้าไปทางด้านนี้ นี่ครับเปิดเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ครับแทนที่จะเป็นตู้เสื้อผ้าไม่ใช่แล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับก็จะเป็นห้องหนึ่งในการที่จะเก็บเสื้อผ้าไว้ได้เลยนะครับ ล็อกตรงนี้จะอยู่ที่2 คูณ 2.5 เมตรครับนี่มันตัดมาจากห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็จะแยกเข้าไปอีกต่างหากนะครับเป็นประมาณนี้ โอ้โห โอเคเลยนะครับต่อไปเราไปดูห้องน้ำครับอันนี้คือ ประตูนะครับประตูห้องน้ำนี่ครับเป็นลวดลายแต่ก็เลือกได้นะครับว่าอยากจะได้แบบไหนสามารถที่จะบอกทีมช่างได้ เปิดเข้าไปข้างในครับห้องน้ำ ห้องน้ำจะอยู่ที่ 2.5 คูณ 2.5 เมตรนะครับนี่ครับข้างบนก็จะเป็นแบบนี้ ลายในการที่จะแบบ เป็นกระเบื้องอะไรต่างๆนี่ครับตามที่เห็น นี่ครับสุขภัณฑ์กระจกนะครับเป็นประมาณนี้แล้วก็กระเบื้อง ของห้องน้ำเนี่ยครับเป็นแบบนี้ และที่สำคัญนะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นการแบบว่าลดขั้นนะครับ แป๊บหนึ่งครับข้างบนเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น ที่อาบน้ำครับแบ่งเป็นส่วนมาเลยนะครับ อาบน้ำแล้วก็จะมี รูระบายอากาศด้านบนนะครับนี่ครับเป็นแบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางสบู่วาง ยาสระผมนะครับห้องน้ำท่านก็จะนี่ครับเป็นล็อก อาบน้ำบริเวณอาบน้ำจะสูงต่างกันประมาณสัก 3-4 เซนโดยประมาณนะครับ ทางด้านนู้นก็เช่นเดียวกันเวลาเราเดินเข้ามาในห้องน้ำเนี่ยมันก็จะต่างนะครับพื้นต่างระดับ นี่ครับ ตานี้ต่างกันประมาณสัก10 กว่าเซนโดยประมาณนะครับ โอเคเลยครับสีกระเบื้องในห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้ครับ สุขภัณฑ์อะไรต่างๆแบบนี้ครับโอ้โหดูดีมากเลยครับหรูหราครับปูกระเบื้องจนกระทั่งสุดด้านบนเลยนะครับ นี่แล้วตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางนั่นวางนี่อันนั้นก็แล้วแต่ครับเป็นสแตนเลสอย่างเดียว อย่างดีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านอยากจะได้แบบไหน อันนี้ห้องน้ำครับโอเค เราจะเดินเข้าไปดูห้องครัวครับห้องครัวแล้วก็ห้องเก็บของต่อไป นะครับ ประตูเห็นไหมครับประตู ตัวนี้จะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะครับโอเคเลย เราเข้าไปดูกันครับ ออกมาปุ๊บตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ เดินเข้ามาปุ๊บทะลุเข้าไป ครับก็จะเป็นห้องครัว อันนี้คือลายห้องครัวครับแล้วก็ที่สำคัญของห้องครัวก็คือมันจะเป็น พื้นนะครับพื้นมันจะระดับมันจะไม่เหมือนกันนะครับก็อย่างเช่นแบบนี้เวลาเดินเข้ามาห้องครัวปุ๊บตรงนี้จะต่างกันอยู่ที่ประมาณสัก 4-5 เซนนะครับจากนั้นก็จะเป็นกระเบื้องปูห้องครัวก็จะเป็นลายนี้ลายต่างกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้ก็คือมุมที่เป็น ห้องเก็บเสื้อผ้าแล้วก่อนที่จะเป็นห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้ตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ภายนอกก็คือหมายถึงว่าเป็นห้องน้ำรวมนะครับแต่เมื่อกี้ก็จะเป็นห้องน้ำในตัวของห้องนอนอันนี้คือห้องครัวครับโอ้โหหรูหราเลยนะครับ เป็นแบบนี้ครับนี่ตัดเข้ามา ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โหการ ชั้นวางของแล้วก็แบบเตาแก๊สครับนี่เลย โอเคเลยนะครับ ข้างในครับซิงค์เราไปดูซิงค์กันหน่อยครับ นี่เปิดเข้ามาซิงค์เลื่อนได้ เปิดเข้าไป ประมาณนี้นี่ครับ แล้วก็เลื่อนดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับโอ้โหขอบสแตนเลสครับก็สีของ ชั้นนะครับชั้นที่มันเป็นห้องครัวก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับโอเคเลยนะครับ ดูดีครับขนาดห้องครัวจะอยู่ที่3 คูณ 5 เมตรนะครับ นี่ครับแล้วก็เวลาเราเปิดเข้าไปข้างในเนี่ย ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเขาทำงานได้เนียบมากนะครับนี่ครับปูกระเบื้องทั้งหมดเลยข้างๆก็ปูนะครับเห็นไหมครับข้างๆนี้ปูเป็นกระเบื้องลายนี้ครับ ลายเข้าไปเก็บงานได้ละเอียดมากครับนี่เตาแก๊สอยู่ข้างใน นะครับก็จะเป็นเตาแก๊สแบบฝัง ครับ และที่สำคัญเจ้าของบ้านท่านบอกว่านี่ครับตัวนี้จะชิดเลยครับชิดขอบเลยจะไม่ได้มีการยกสูงขึ้นมานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความพอใจของเจ้าของบ้านแต่ละหลังครับ นี่ ปูกระเบื้องจนกระทั่งสุดนะครับถ้าเป็นห้องครัว เป็นประมาณนี้ครับ ตู้เย็นพัดลมประมาณนั้นเลยครับอันนี้คือห้องครัวครับดูหลอดไฟครับ ทันสมัยมากเลยครับสุดยอดครับ นี่ครับ ถัดจากนั้น หันหลังกลับเข้ามาครับก็จะเป็นห้องน้ำในตัวครับห้องนี้ เดินเข้าไปดูข้างในกันครับห้องน้ำตรงนี้ก็จะเหมือนกันกับห้องน้ำที่อยู่ทางด้านนู้นครับขนาดเท่ากันเลย นะครับนี่ครับห้องน้ำ เหมือนกันแต่ว่าตรงนี้จะเป็นห้องน้ำที่ อยู่ด้านนอกภายนอกนะครับที่ไม่ใช่ห้องน้ำในตัวนะครับ เห็นไหมครับเหมือนกันเลยนะครับ ข้างล่างนะครับ ลองย้อนกลับมาดูข้างล่างนะครับ เป็นลายนี้ครับ อันนี้คือกระเบื้องที่อยู่ในห้องน้ำครับก็อย่างที่บอกว่า ห้องน้ำท่านก็จะมีระดับนะครับ มีบริเวณที่พักสูงต่างกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ห้องที่เรียกว่าเป็นแบบน้ำครับมีฝักบัวนะครับประมาณนั้นเลย เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่กั้นระหว่างที่อาบน้ำกับชักโครกนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นต่างระดับนี่ครับต่างระดับนิดนึงไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ทางด้านนู้นก็ต่างระดับเช่นกันในการที่เราเดินเข้ามาห้องน้ำนี่ครับชักโครก สุขภัณฑ์นะครับโอเคเลยนะครับ ถือว่างานเนียบมากครับกับบ้านขนาดใหญ่เลยนะครับ8 คูณ 18 เมตรนะครับประมาณนั้นนะครับงบประมาณอยู่ที่ 1,380,000 บาทยังไม่จบครับทะลุมาด้านหลังครับนี่ ด้านหลังก็จะเป็นห้องเก็บของห้อง ซักล้างนี่ครับ เก็บของของท่านก็จะอยู่ตรงนี้นะครับขนาดตรงนี้จะอยู่ที่3 คูณ 8 เมตรครับห้องของท่าน นี่ครับด้านหลังการเก็บงานก็ยังคงละเอียดเรียบร้อยดีนะครับ ห้องเก็บของนะครับอนาคตหรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำจริงๆก็อาจจะเป็นอีกห้องหนึ่งที่มีประตูก็ได้นะครับตอนนี้ท่านซื้อประตูมาแล้วนะครับตรงนี้โอ้โห ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยครับนี่ ไม้กวาดเก็บแล้วก็เครื่องซักผ้า ห้องซักล้างประมาณนั้นแหละครับตากผ้าก็ประมาณนี้เลยโอ้โห แล้วก็ลายกระเบื้องในห้องเก็บของครับเป็นแบบนี้ สุดยอดเลยนะครับบ้านหลังนี้ไม่มีทิฏฐิครับแต่ก็แล้วแต่นะครับแต่ผมมองว่าถ้าผมจะสร้างบ้านเนี่ยผมก็คงจะคาดว่า แบบบ้านหลังนี้น่าจะเป็นแบบสำหรับหลายๆคนนะครับที่คิดจะสร้างบ้านต่อไปนะครับอันนี้คือขนาดยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับเหลืออีกนิดหน่อยเท่านั้นนะครับเรามาดูด้านข้างครับ นี่ครับ กำลังเก็บรายละเอียดในเรื่องของ การทำอะไรติด สัญญาณทีวีอยู่นะครับนี่ครับสีเทาเข้มครับด้านล่าง ขึ้นมาก็จะเป็นขอบบัวสีขาวแล้วก็จะเป็นสีเทานะครับ บริเวณข้างหลังของตัวบ้านครับเป็นประตูไม้ ถัดจากนั้นครับ เดินเข้าไปดูกันหน่อยครับ อันนี้คือบริเวณด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ติดเครื่องกรองน้ำด้วยนี่ครับ โอเคนะครับสุดหรูหราครับกับบ้านในงบประมาณ 1,380,000 บาทกับทีมงานสุพรรณคอนสตรักชั่นถ้าสนใจก็ไงก็โทรไปสอบถามถึงรายละเอียดแล้วก็การรับเหมาได้ครับกับทีมงานนี้เห็นแล้วโอเคเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องบล็อกระบายอากาศนะครับในห้องที่เรียกว่าเป็นห้องตากผ้าอะไรประมาณนั้นแหละครับ โอเคเลยนะครับก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลังในการที่เราจะไปดูเป็นข้อมูลเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างในการสร้างบ้านครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกคนได้มาดูเพียงเท่านี้นะครับนี่ครับเรียบร้อยเลย สวยหรูหรูหราสิ้นสุดนะครับที่บริเวณห้องพักห้องนั่งเล่นครับสวัสดีทุกๆคนครับสวัสดีครับ สุดยอดครับ สวยหรูหรามากเลยครับ
ข้างหน้ามันจะเป็นอย่างเงี้ย